ง่ายๆกับยาย SOPIN นะคะ เราพามารู้จักผักหวานบ้านของเราค่ะ เห็นไหมคะว่ายอดงามมากๆ ยอดงามมากๆเลย ทำไมต้องปลูกคะ ทำไมต้องปลูก บอกไว้เลยว่าประโยชน์ของผักหวานบ้านเนี่ยไม่ต่างจากผักหวานป่าที่ราคาแพงๆค่ะ เราปลูกไว้ประจำบ้านนี้ง่ายมากๆเลยค่ะ ใช้ปรุงอาหารได้หลากหลายชนิดเลยนะคะ แถมเป็นพืชสมุนไพรที่มีคุณค่าทางโภชนาการนี่สูงมากๆเลย เป็นแหล่งโปรตีนนะไม่น่าเชื่อเลยเป็นโปรตีนที่มาจากผักนี่แหละค่ะ ยิ่งกินเจเนี่ยมันจะน่าจะใช้ได้นะคะ เพราะมีโปรตีน มีวิตามินซีสูงด้วยค่ะ เนี่ยมีวิตามินซีสูง มีเบต้าแคโรทีนช่วยในการมองเห็นบำรุงสายตา เชื่อไหมคะ อันนี้ยายก็ศึกษาดูจาก Google ประโยชน์เกี่ยวกับเรื่องสมุนไพรค่ะ เนี่ยสายตาไม่ดีฝ้าฟางมากินได้เลยนะคะเนี่ยกินประจำง่ายๆนะความเขียวคลอโรฟิลคลอโรฟิลนี่ไม่ต้องห่วงเลยเยอะมากๆเลยนะคะ แล้วที่สำคัญก็บอกว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระค่ะ มีแคลเซียมและฟอสฟอรัสสูง บำรุงกระดูกด้วยค่ะ ยิ่งวัยอย่างยายเนี่ยค่ะหกสิบอัพเนี่ย ก็กินได้ตลอด นะ บำรุงฟันให้แข็งแรง ใครมีเด็กเล็กๆประจำบ้านก็เอาไปตุ๋นกับข้าว เป็นผักได้อย่างดีเลยค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการปลูกกันนะคะ ง่ายๆ ปลูกอย่างไรง่ายๆนะคะ เนี่ยเราก็ตัดกิ่งเนี่ย กิ่งออกสีน้ำตาลน้ำตาลหน่อยนะคะ ตัดไปเลย เราไปปักชำเตรียมดินไว้ให้ดีนะคะ ของยายนี่ปักลงไปส่งเดชสมัยก่อน แต่เดี๋ยวนี้ถ้าเราจะทำให้ขึ้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยค่ะ เราก็ตัดกิ่งพวกนี้นะคะ กิ่งกำลังดีเนี่ย ยาวก็ประมาณไม่เกินสองคืบ สองคืบมือเรานี่แหละค่ะ แล้วก็เตรียมดินใส่ถุงดำ ปักชำไว้ พอมันมีรากงอกนะคะ แล้วก็มีแตกใบเราก็ไป ลงดิน หรือใส่ในกระถางก็ได้ค่ะ เนี่ยอันนี้ของยายก็จะสูงสูงหน่อย ทำสูงสูงเพราะเราลงดิน แต่ถ้าบ้านใครนะคะ เอ่อ ไม่มีดินที่จะให้ปลูกนะคะเราก็ลงกระถาง แต่ใบนี้เขาชอบแดดนะต้นนี้เขาชอบแดดมากๆเลย ชอบแดดจริงๆเลยค่ะ นะ ดีมากๆเราต้องตัดตกแต่งกิ่งไว้บ่อยๆเพื่อให้มันมียอดอย่างเงี้ยค่ะ นี่เดี๋ยวยายก็จะมาตัดมาเด็ด อ่อนๆเนี่ยค่ะ ไปรูดเอาใบยอดอ่อนๆเราก็หักได้หักหักใส่ลงไปได้มันก็คล้ายๆพวกเวลาเด็ดเราก็คล้ายๆตำลึงอะยอดอ่อนๆเราได้แต่แก่ๆเราก็รูดเฉพาะใบมันนะคะ ทีนี้เวลาเอาไปทำอาหารเนี่ย เราก็อาจจะไป ฉีกๆให้มันเป็นใบเล็กๆลงบ้างนะคะ จะได้ จะได้ง่ายต่อการปรุงค่ะ นี่เขาเคยเอาไปทำผัด เหมือนใบเหลียงเลยค่ะผัดไข่แบบใบเหลียงเลยค่ะเนี่ยผักหวานบ้านเนี่ยค่ะ เหมือนใบเหลียงเอาไปแกงเลียงปนกับพวกบวบพวกตำลึงหลากหลายชนิดค่ะ นะ เอาไปทำน้ำปั่น สดๆเนี่ยค่ะไม่ต้องไปลวกหรือบางครั้งยายก็จะเอาไปลวก ราดกะทิจิ้มน้ำพริกนี่หวานมากๆเลยสมชื่อมันเลยจริงๆเลยค่ะ ผักหวานบ้าน ตอนนี้เขาก็มีขายทั่วไปตามท้องตลาดนะคะไม่แพงด้วย เนาะ พวกต้มไข่มดแดงหรือแกงอะไรต่างๆที่เขาใช้ผักหวานป่าในบางครั้งเราก็ใช้ผักหวานบ้านแทนก็ได้นะคะ แนะนำกันค่ะ มาปลูกกันนะคะดีที่สุดง่ายที่สุด เนี่ยลงไว้หลายที่เลยค่ะ เนี่ยไว้สูงๆแล้วก็ก็เด็ด ตัดเตี้ยๆพอที่จะเด็ดถึงนะคะ แนะนำมาปลูกกันคุณประโยชน์มากมายนะความเขียวนี่มาเลยค่ะ ปลอดสารพิษด้วยเราไม่ต้องไปดูแลอะไรมากแค่รดน้ำบางครั้งก็อาจจะเติม จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงลงไปในดินเพื่อให้ดินมันร่วนซุยนะน้ำขี้วัว อะไรก็ได้ บางทีไม่ได้ดูแลก็มันก็ขึ้นดีค่ะ เนาะมา แนะนำมาปลูกกันค่ะดีที่สุดผักหวานบ้านประโยชน์อย่างที่บอกไปค่ะไปศึกษาใน Google ได้นะคะดีจริงๆใครไม่มีที่ปลูกลงกระถางได้เลย แนะนำแชร์กันนะคะ ขอให้ทุกคนสุขภาพแข็งแรงค่ะสวัสดีค่ะ